ดีใจไหมคะ
อ๋อรีวิวอะไรคะ พอใจรีวิว อะไรคะลูก พอใจอะไรลูก
เ
โอ้โห รถเข็นน้องอะน้องเหรอลูกน้องผู้ชายด้วย โอ้โห ไหนคะพอใจ ไหนลองทำให้พ่อให้พ่อประกอบให้หน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ
รถเข็น
เออ รถเข็นเหรอลูก
เออ
นั่นน่ะเอาเข็นน้อง เอาเข็นน้องเข็นน้องใส่ยังไง
เอาน้องใส่
น้องมาใส่
ให้น้องใส่
เอาน้องใส่มีเดี๋ยวมันส่งใส่ตรงนี้นะบ่แม่นหรือ
น้องนะ น้องนะ
อ๋อ นี่ไงลูก
น้องนั่ง
นั่งนั่ง เออ
พาไปเที่ยวนะ
เออไปเที่ยวเหรอลูก
เออ พาไปเที่ยวนะ
เออ เออเอาไปเที่ยวเหรอลูกอันดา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 เอาเข็นไปทางนู้นเข็นไปทางนู้นเข็นไปทางนู้นเข็นไปเข็นไป
พาไปเที่ยวนะ
เอาไปยืนไปยืนตรงนู้นเออตรงนู้นเออไหนเข้าไปไปเออเห
น้อง น้องหลับตาปิ๊บๆเลย
เก่งมากค่ะ น้องหลับตาปิ๊บปิ๊บ
เย้ด้วย
อันนั้นชื่ออะไรคะ
มาชื่อผู้ชายค่ะ
ผู้ชายอูน้องหลับตาได้ด้วยเอ้ยน้องหลับตาได้ด้วย
น้องชื่อผู้ชายด้วย
น้องชื่อผู้ชาย น้องก็พริบตาได้ด้วยนะคะจึ๊ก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 สวยจังจริง
นั่งไปเที่ยว
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย